น้ำมันเต็มถัง 300 ได้ 7.9 ลิตร ตอนนี้ถึงปั๊มปัตตานี แวะเข้าห้องน้ำก่อน เติมน้ำมันปั๊มหาดใหญ่
ลูกค้า 260 นะคะ
ได้ครับ ได้ครับ 260 เมื่อกี้เติมมา 300
ว่ามันจะล้น
โอเค เพิ่งออกมาจากละงูเมื่อสักครู่นะครับ นี่ทุ่งหว้า ทางขวาแยกไปตรัง เป็นหักศอก ขึ้นขวา โอ้ แวะเติมน้ำมันครับ ที่ปั๊มนานอน จังหวัดตรัง ระหว่างทางไม่ได้ถ่าย ไม่มีกล้องถ่าย แวะจอดพักก่อนครับ หิว อีก 2 ชั่วโมงกว่าๆ ก็ได้กินแล้ว แดดร่มนะครับ แดดร่ม เรียบร้อยครับ แวะเปิดหวดที่ปั๊มเชลล์ท่าชนะ แต่เดี๋ยวเดินทางต่อ อีกประมาณ 500 กิโล อาจจะพักระหว่างทาง พอถึงที่หมาย ดูสถานการณ์ก่อน ตอนนี้เวลา 10 โมง เตรียมออกเดินทาง ตรงนี้เป็นที่พักนะครับ ซาลีนารีสอร์ทนะครับ บางสะพานน้อย ในนี้มีรีสอร์ทเยอะนะครับ ตลอดแนว เก็บของไว้เรียบร้อย ค่อนข้างจะเรียบร้อย เดี๋ยวจัดอีกทีนึง ผมไม่ใส่หมวกแล้ว แต่เดี๋ยว ว่าใกล้ถึงที่หมายแล้วล่ะ โอเคครับ มาถึงที่หมายแล้ว บ้านช่างเต้ยนะครับ ที่นี่ที่ไหนนะพี่เขาเรียก
ดอนสำราญครับ บางสะพาน
บางสะพานดอนสำราญ นี่ช่างฝีมือครับ แต่ก่อนเป็นไตใหญ่ ช่วงนี้น้ำลด ลำนี้เท่าไหร่นะ ลำนี้เท่าไหร่นะ
ล้าน 4 ไหมที่พี่
เออ ล้าน 4 ครับ ลำนี้ สีขาวนะ ไม่ใช่ลำข้างขวา
เอ้ย 3 ล้านไหมล่ะ
เออ 3 ล้าน 3 ล้าน
4
3 ล้าน แค่นี้เอง ตรงนี้สวยนะครับ นี่ เอามาต่อ ช่วงนี้น้ำลด
ระวังตกน้ำนะ
ตรงนี้จะเป็นเรือทรงนี้นะครับ แต่เรามาดูลำสีจุดๆๆ สีแดงมั้ง <laughs> บรรยากาศดีดี แวะกินกาแฟอเมซอน ที่นี่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน โอ้ เสียงชัดเลย ที่ไหนนี่ <laughs> ที่นี่ที่ไหน ตรงปั๊มพอดี ได้ใช้แล้ว อายมะให้ยืมใช้นะครับ ไม่ได้ให้ที่ให้ยืมใช้ โอ้ โอเค ลองดู ไม่เคยทำ จะเอาตะปูออกก่อน แล้วก็ควงๆ มาหน่อย นี่ ควงนี่ ยันเข้าไป โอเคครับ โอเค โอเค เอาตะปูออกก่อน โอเค อ่ะ ตะปูใหญ่งอเลย ว่ามีเสียงเมื่อกี้ดังปัก ไม่รู้เสียงอะไร แกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยว
ได้ใช่ไหมคะ
เสียบเข้าไปในนี้
จะได้ยึดติด มือทำไมต้องสั่นคะ
เออ ว่าทำไมมือสั่น
แค่ทากาว
ของใหม่ ของใหม่ก็สั่นอย่างนี้แหละ นี่ นี่ โอ้ เยิ้มเลย
หมดแล้วไหมกาวรถนี่ <laughs> ได้เลยแม่ แต่เดี๋ยวกาวแห้งซะก่อน เข้าเกือบสุดเลย
โอ้ เข้าไปเยอะเลย มันลื่น ตอนดันสุดแรง เดี๋ยวอยู่แค่นั้น เข้าไปเกือบสุดเหมือนกัน ปะเสร็จแล้วครับ เติมลมไปที่ 40 ปกติ 42 บรรทุก ถ้าไม่บรรทุก 36 ทิ้งดูสักพักนึงก่อน รอดูอาการ ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่ม ที่ปั๊มเชลหลังสวน ขอบคุณนะยะมะที่ให้ยืม ว่าไม่ได้ให้เฉยๆ ให้ยืมเฉยๆ <laughs> ได้ใช้งานแล้วล่ะ อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปี อันนี้แม่น้ำตาปีนะครับ คนนั่งหลังนี้ เคารพสามีมากเลย คำนับไม่รู้กี่รอบ <laughs> โอเค โอเค หน้านี้เราจะมุ่งหน้าไปที่เขาลุงดำนะครับ ไม่แน่ใจเรียกชื่อว่าถูกไหม คืนนี้จะนอนแถวนั้น เพราะว่าพรุ่งนี้เช้า จะกลับทางเส้นนคร โอเคครับ มุ่งหน้าต่อ ตอนนี้เที่ยงคืน ที่พักใกล้ท่าเรือไปสมุย แต่มันมีท่าเรือเยอะหลายที่ เช้าของอีกวัน วันนี้วันที่ 22 ที่พักเมื่อคืนครับ หลังนี้ เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทาง ส่วนฝั่งกำแพงนี้ จะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ตอนนี้เที่ยงพอดีเป๊ะๆ เลย ผมได้มาถึงที่อุทยาน เขาพลายดำนะครับ เมื่อกี้ถามพี่เขาว่าพลายดำ พลายดำคืออะไร โอเค เดี๋ยวให้ชมก่อน พลายดำก็คือช้างตัวนี้นะครับ ข้อมูลน่าจะถูกนะ <laughs> ช้างกูอยู่ไหน โอเคครับ ตอนเที่ยงแสกๆ ครับ วิวสวยนะ ตอนเที่ยงนี้ไม่มีคน อันนี้รอบๆ ส่วนข้างหน้านั้น จะเป็นที่ทำการอุทยานนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิวมุมเปิด นี่ ทะเลสวยเลยล่ะ น่าจะพาคันเบ็ดมานะ แต่ต้องมีเวลานั่งตก มีโขดหินอยู่ด้วย มีศาลาพัก อยู่สอง เรียกอะไร สองหลังอะ เป็น ที่จอดรถ ตรงจุดชมวิว เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนไปดูด้านหน้าหน่อย เมื่อเช้า ลมยางซึมนะครับ รอยปะน่าจะเอาไม่อยู่ แต่น่าจะประคองถึงบ้านได้ มียางเส้นหนึ่งที่บ้านของอายามะให้มา เป็นยาง หน้าแคบกว่านี้ สูงกว่านี้ จาก BMW ตัว 800 จากตรงนี้ก็จะเห็น โขดหินนะครับ ลมเย็นสบายครับ เที่ยงวัน อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ หรือว่าผมด้านแดดซะแล้ว <laughs> ปะรูเดิมครับ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เดี๋ยวต้องเข้าในเมือง ที่แถวนี้แถวไหนเขาเรียก
ที่นี่ไง สิชลครับผม
สิชลใช่ไหม อีก 70 กิโลถึงเมือง ครั้งที่ 3 <laughs> มารั่วตรงสี่แยกบ้านหิน สี่แยกอยู่ข้างหน้านู้น ร้านอยู่ตรงนี้ แห่กันมาเหนื่อยเลย เรียบร้อยครับ ปะร้อน ปะเย็น ปะเย็นสามเที่ยวไม่ผ่าน <laughs> The Best Resort แถวท่าศาลา ห้องละ 500 สวยงาม สวยงาม กลับมาใช้เปลี่ยนยางของ BMW ตัว 800 ยางเดิมอยู่นู่นที่เปลี่ยน